วันนี้มีแดดออก มีแดดออกด้วย จะออกเยอะออกนานออกนิดเดียวก็คือแดด รีบเลย อาบแดด หาสถานที่อาบแดดกัน <laughs> นี่แหละตรงที่ชอบ โอสตินบอกชอบมากเลยตรงเนี้ย มานอนอาบแดด เพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลา มาแอบดูน้องๆ อยู่ดีมีสุขกันหรือเปล่า ฝนตกทุกวันเลย วันนี้มานอนเฝ้าเลย มานอนเฝ้า น้องๆ ว่ายปนว่ายเวียนมา ต่างคนก็ต่างถามกัน <laughs> ปลาก็คุยกันอยู่ในน้ำ แมวก็คิดไปต่างๆนานา ประมาณนี้เลยไหม เชื่อใจได้ โอสตินบอก แม่เชื่อใจหนู ประมาณนี้เลยนะ เชื่อใจ เชื่อใจ เราต้องเชื่อใจกันเสีย